สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ 2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร สวัสดีเจ้า ละอ่อนเจ้า วันนี้วันอะหยังลูก วันศุกร์ เฮาเฮียนอะหยังก่อลูก เฮาเฮียนภาษายอง เฮาอู้กำหยังก่อ เฮาอู้กำยอง เฮาใส่ชุด เฮาใส่ชุดยองนะเจ้า ละอ่อนเจ้า ครูแหม่มถามหน่อย ติ๊ดนี้คุณครูของละอ่อนสอนหน่วยอะหยังลูก วันพ่อแห่งชาติ หรือวันชาตินะเจ้า หรือวันดินโลกนะเจ้า ละอ่อนเจ้า วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันตี้อะหยัง วันตี้ 5 เดือนหยัง เดือนธันวาคมของทุกๆ ปี๋นะเจ้า เฮาจะต้องฮักป้อนะเจ้า เฮาจะต้องเอาดอกอะหยังไปหื้อป้อ ดอกอะหยังลูก แม่นแล้ว เฮาจะต้องเอาดอกพุทธรักษาไปไหว้อี่ป้อนะเจ้า ตรงกับวันตี้ 5 ทุกปี๋ของเดือนธันวาคมนะเจ้า เฮามาผ่อละว่า พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลตี้ 9 มีอะหยังพ่อง มีโครงการแกล้งดิน มีโครงการหญ้าแฝก มีโครงการฝนหลวง แล้วก็มีโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนานะเจ้า และในหลวงรัชกาลตี้ 9 นะเจ้าละอ่อน เปิ้นก็ยังสอนหื้อเฮาเดินต๋ามฮอยป้อ เกษตรทฤษฎีใหม่นะเจ้า เกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือ 100% แบ่งเป๋นอะหยังพ่อง ละอ่อนฮู้ก่อ แบ่งเป๋นอะหยังพ่อง 30% จะเป๋นพืชสวนไร่นา 30% จะเป๋นแหล่งน้ำนะเจ้า เอาไว้เลี้ยงปูเลี้ยงป๋านะเจ้า 30% จะเป๋นก๋านปลูกข้าว นาข้าว ทำนาข้าวนะเจ้า เอาข้าวไว้ขายเนาะ และแหม 10% จะเป๋นอะหยังลูก เป๋นบ้าน โอ้ อนุบาล 2 ตอบถูก แหม 10% จะแป๋งบ้านนะเจ้า ตี้อยู่อาศัยของเฮานะเจ้าเนาะ น้องกำปอ น้องกำปอออกมาหน่อย น้องกำปอเจ้า น้องกำปอเจ้า วันนี้ครูแม่ก็จะมาสอนอู้กำยองเนาะลูกเนาะ น้องกำปอเจ้า วันนี้น้องกำปอกิ๋นข้าวกับอะหยัง วันนี้น้องกำปอกิ๋นข้าวกับข้าวจุ่ม วันนี้ใผมาส่งน้องกำปอ
ญาติ
ญาติมาส่งน้องกำปอตี้โฮงเฮียนนะเจ้า แล้วเมื่อแลง เมื่อแลงน้องกำปอจะไปแอ่วตี้ไหน ถามยายไปแอ่วตี้ไหน
แอ่วบ้านฮันนา
แอ่วบ้านฮันนานะเจ้า แอ่วบ้านน้องฮันนานะเจ้า ตบมือหื้อน้องกำปอหน่อย เจ้า สำหรับภาษายองวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า